สวัสดีค่ะพี่น้อง ตอนนี้เย็นเดินเล่นกับสาวอรัญนะคะ ตอนเย็นๆอีหลีเด้อค่ะนี่ เย็นมากๆค่ะ ประมาณ 2 ทุ่มแล้วมั้งคะ สาวอรัญพามาเดินเล่นค่ะ พี่น้อง เป็ดน้อยจ้ะ เป็ดน้อย ไปแล้วพี่น้อง น้ำใสๆ มื้อนี้พี่น้องจ๋า วันนี้น้ำใสมากค่ะ น้ำใสมาก อยู่กับธรรมชาติจ้ะพี่น้อง สาวอรัญมาเดินค่ะ ประมาณ 2 ทุ่มจ้ะพี่น้อง นะ เราจะไปนอนเล่นน้ำอยู่ตรงนั้นค่ะ นก เห็นไหมคะ เป็ด โอ้ย วันนี้น้ำใสค่ะ วันนี้สงสัยฝนตก น้ำใสแจ๋วเลยค่ะพี่น้อง เบิ่งเด้อนะ ไม่เหมือนวันก่อนๆ เนาะค่ะพี่น้องค่ะ เห็นบ่คะพี่น้อง ไผจำได้แน่ เห็ดสองดอกที่สาวอรัญถ่ายดอกตุ้มๆ นะคะพี่น้อง วันนี้เขาแก่แล้วนะคะ สองดอกนี่แก่แล้วจ้า เห็นบ่คะ เสียงกากระเจี้ยวเจ้าดีเด้อพี่น้อง โอ้ย เห็นบ่คะ เอาละค่ะพี่น้อง สาวอรัญพามาย่างฟังนกฟังหนูชั่วคราวเด้อค่ะพี่น้องค่ะ ขอบคุณเด้อค่ะพี่น้องที่ติดตามชมคลิปธรรมชาติตอนเย็นๆ ตอน 2 ทุ่มจ้ะ สาวอรัญมาย่างเล่นค่ะ คาเฟ่เพิ่นก็บ่ทันได้ปิดดอกค่ะ แต่เฮาก็บ่ดื่มเนาะค่ะเนาะ ผู้ดื่มเพิ่นก็ม่วน เฮาก็ม่วนไปนำเพิ่นค่ะ โอเคค่ะ บ๊ายบายจ้ะพี่น้องจ้ะ บ๊ายบายนะคะ